ไม่ต้องปล่อย ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของวาระแห่งชาตินะครับ รู้สึกจราจรจะรู้สึกจะมีเสด็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันนะ เลี้ยวซ้าย
ให้ไปไหม
ไปได้ไหมได้ไหม อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีเสด็จมั้ง
จะยูเทิร์นกลับครับ
แก๊ส
ใช่ครับ
ใช่
ของบริษัทของห้าง
ไอเอ็น จี วี
ใช่
เออผม
เอ็นจีวี
ครับใช่ใช่
หาอยู่
อ่าผมเองครับ
ดีเซลตอนนั้นเจอที่งานน่ะ
อ่า อ่าฮะ
เห็นถังเนี่ยจำได้เลย ครับ ไอ้
<laughs>
ร่วมนะ
ใช่ครับเชื้อเพลิงร่วมไม่ต้องแปลงเครื่องครับ
ร่วมนะ อันนี้เครื่องอะไรน่ะดีเซล
เป็นเครื่องเบนซ์ Benzดีเซลครับ
ดีเซลครับ ครับ
แล้วตอนนี้วิ่งมากี่กิโลเนี่ย
อ๋อตอนนี้วิ่งมาประมาณอ่าสี่สิบกิโลครับ
อ่าหานั่งลองอยู่
สี่สิบ สี่สิบกิโลใช้น้ำมันอันนี้เดียวใช่ไหมถังเดียว
จากร้าน ใช่ครับใช่ครับ
ยุบไปเท่าไหร่
ใช้ลิตรหนึ่ง ไม่เต็มใส่มาลิตรเดียว
ใส่มาทำนิดเดียวอ่ะ
ใส่มาลิตรเดียว
แล้วตอนนี้เป็นสองระบบอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เป็นสองระบบอยู่ครับ
รถพี่เองเหรอ รถผมครับ
รถของลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าอ๋อนี่พี่เป็นเจ้าของใช่ไหม
ผมเป็นเจ้าของ
ผมว่าจะไปหาอยู่ตรง
ได้เลยได้เลย
อะไรคลองคลองอะไร
อยู่ของสามของสาม
คลองสาม
คลองสามนี่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่าเรียบเรียบคลองเรียบคลองสามเลย
อยู่วังน้อยขี่รถลัดไปแป๊บเดียว
ได้เลยได้เลยไปหาได้เลย
มันมีนะเข้ามาทำยัง มีไอ้สามพันน่ะตัวเนี้ยคอมพิวเตอร์สามพันน่ะ
มีเยอะเลยทำทุกวันอ่ะ
เหรอ ครับครับเดี๋ยวไปลองนั่งดู
ยอดนิยมฮะฮะได้เลยครับครับครับ
ครับเชิญครับ
ได้นะครับ รับเสด็จหรือเปล่า
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
ครับก็
ว้าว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  เท้าหนักไปหน่อย
ครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็เป็นการบันทึกวิดีโอกันสดๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีจราจร มากักรถนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ก่อนหน้ามีการเสด็จนะครับก็ ก็เสียเวลานิดนึงนะครับพอดีท่าน ตำรวจก็สนใจในระบบของ เชื้อเพลิงร่วม ได้ติดตามผลงานกันมาจากงานมอเตอร์เอ็กโปและงาน บี โอ ไอ Fair นะครับ แล้วก็ซักถามกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ขณะนี้เราก็เริ่มทำการทดสอบอาจารย์เกียร์ห้าเลยขึ้นเนินลองเกียร์ห้าเลย
ได้ครับ
เอาลองเลยลองเลยไม่ต้อง เช็คแรงบิดหน่อย ดูว่าไปไหวไหมนะครับ ครับก็วันนี้เราก็ เป็นการบันทึกสดนะครับก็สัพเพเหระนะครับทุกเรื่องเราก็ใส่ลงมาในเรื่องราวจริงๆนะครับวันนี้เราก็ได้มา นำรถ ลูกค้านะครับเพิ่งเสร็จกันมามันหมาดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการลองรอบสองระหว่าง ผมเจ้าของร้านและ อาจารย์จาก มหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับ อาจารย์คณะ พละนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวอาจารย์นิดนึงนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ท่านอาจารย์ท่านนี้ก็ ติดรถคันนี้นะครับเพื่องานในการ ทำงานทางด้านกีฬาที่จะต้องขับเคลื่อนไปทั่วประเทศไทยนะครับ และก็ สำหรับรถคันนี้นะครับจากการที่เรา ได้นำมาขับแล้วก็ให้อาจารย์เป็นผู้ขับเองนะครับก็ถือได้ว่า อาจารย์ก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเท้าหนักพอสมควรนะครับซึ่ง ซึ่งคุ้นเคยกับการขับรถดีเซลเพราะว่าใน เงื่อนไขของการขับระบบ Ngv-tfc นั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของ คันเร่งนะครับเพราะว่าคันเร่งของดีเซลโดยปกติแล้วเราจะเหยียบต่างกับรถเบนซินอย่างเช่นรถเบนซินเหยียบมาเหยียบมานะครับส่วนดีเซลจะเหยียบลึกกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การขับรถที่คุ้นเคยในระบบเดิมๆนะครับสำหรับ ในระบบ Ngv-tfc ก็คงจะต้อง มีการเปลี่ยนพฤติกรรมเท้าขวาครับเพราะว่าในการเหยียบต้องจำไว้ว่าถ้าเราเหยียบเดิมทีเราเหยียบหนึ่งร้อยยี่สิบที่ สิบสองนาฬิกานะครับ การใช้ระบบนี้เราก็จะเหยียบกันอยู่ที่ แปดนาฬิกาหรือ แปดจุดห้า นาฬิกาเพียงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเหยียบคันเร่งที่ รุนแรงนะครับก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงอันดับแรกคืออาจจะไปจิ้มรถคันหน้าจิ้มท้ายรถคันหน้าได้นะครับในขณะที่ออกไฟแดงนะครับ และก็เครื่องยนต์ทำงานรอบสูงนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับเครื่องยนต์ได้เพราะฉะนั้นพฤติกรรมในเรื่องของเท้าขวาคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง ในระบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในระบบนะครับและก็สำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วนะครับก็ผมก็เชื่อว่า ในระยะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มคุ้นกับในระบบนี้นะครับก็อยากจะถามอาจารย์ว่าขณะนี้อาจารย์เริ่มรู้สึกว่า คันเร่งเนี่ย มันเซนซิทีฟกว่าเดิมเยอะนะครับ
ครับ
สำหรับอาจารย์ที่ได้ขับมานี่อาจารย์จะเริ่มรับรู้ได้ไปบ้างหรือยังครับ
พอพอจะคุ้นแล้วครับ <laughs> ครับได้ครับ
เพราะ พอจะซึมซาบเข้าไปได้นะครับก็ อันนี้ก็เราใช้เวลาเพียงสิบกว่านาทีนะครับอาจารย์ก็บอกว่าเริ่มจะคุ้นแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องขอเรียนสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนๆที่ติดตามในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของเชื้อเพลิงร่วมนะครับ ในระบบนี้นะครับ หลังจากที่คุ้นนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า อาจจะคล้ายกับยาเสพติดนะครับ หลังจากใช้แก๊สแล้วจะไม่อยากเหยียบน้ำมันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ปิดก๊าซนะครับแล้วจะถามความรู้สึกของอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ลองชดเชยคันเร่งสิครับว่าให้ไปอยู่ในระดับระดับความเร็วเดิมเนี่ยเราจะต้องเหยียบเท้าหนักประมาณใดนะครับ นะครับ
ก็หนักขึ้นครับ
ครับ ครับหนักหนักขึ้นนะครับ
หนักขึ้นนะครับ
ครับรู้สึกสนุกน้อยลงไหมครับ
อ่า อันนี้เบาเบามากครับ
ฟีลลิ่งทุกอย่าง อ่าฮะ
เร่ง
นะครับ
แตะเบาๆก็ขึ้นแล้วครับ ต้องถอนคันเร่งครับ
ครับ
จากการที่เราใช้ระบบน้ำมันครับ
ครับ
ครับ ที่เราเร่งอยู่พอปกกับมาใช้แก๊สปั๊บเราต้อง ต้องเบาขึ้นครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
สนุกขึ้นครับ
ครับ ก็เราอยากจะเรียนนะครับว่าอาจารย์นี่ก็เป็นวันที่สองจากที่เราได้มาพบกันนะครับก็ถือว่าเราไม่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนนะครับวันนี้เราก็ ถือว่าเป็นสัมผัสแรกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการที่มาทดสอบในระบบเชื้อเพลิงร่วมนะครับซึ่งจากอดีตนะครับน้ำมันรู้สึกใกล้หมดเดี๋ยวอาจารย์จอดก่อนเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ จากอดีตนะครับซึ่ง ความรู้สึกของผู้ใช้ทุกท่านนะครับก็จะรู้สึกว่าเอระบบนี้มันจะ ใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับความร้อนจะขึ้นหรือไม่แรงม้าจะตกไปเท่าใดนะครับ ก็ เราขอบอกนะครับว่าในเรื่องราวของ แรงม้านะครับไม่มีการตกไปกว่าเดิมนะครับเพราะว่า ในระบบนี้นะครับเพิ่มแรงม้านะครับ ครับสำหรับณขณะนี้นะครับก็เราทดสอบกันจน น้ำมันหมดฤทธิ์นะครับขณะนี้ก็วิ่งไปแล้วนะครับ ประมาณสามสิบสองกิโลนะครับครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันนะครับแล้วเราจะพัก สักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มบันทึกกันใหม่นะครับสวัสดีครับ